เราจะมากินบุฟเฟ่ต์หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท โอ้โห
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นกลืนน้ำลาย
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
ไออยู่เชียงใหม่นะเจ้า ใช่ปะพูดอย่างนี้ปะ
ไม่รู้
เข้าเรื่องเลยแล้วกันนี่
ไม่ใช่ด้านนี้หมุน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 
เอาด้านนี้ด้านนี้ เอาหมุนหมุนตอนแรกคือจะเปิดด้านนี้แล้วแต่ว่ารู้สึกว่าด้านนี้มันจะแบบไม่
ระวัง ระวังรถระวังรถ
bright เราอยากเปิดแบบ
เออ
bright bright เพราะว่าวันนี้เราจะมากินบุฟเฟ่ชาบูปิ้งย่างราคาคือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเออแล้วก็ไม่จำกัดเวลาด้วย
แล้วสั่งเท่าไหร่ก็คือ
สั่งเท่าไหร่อะไร
ฮะกินไม่หมดยังไงก็เอากลับบ้านได้ด้วย
เออแต่ว่าเขาบอกว่าร้านนี้มีคอนเซปต์ด้วยนะก็คือว่าสั่งจนลูกค้าต้องร้องอ่ะเขาบอกว่าวันนี้เราโชคดีมากๆเพราะว่าปกติแล้วร้านนี้คิวมันจะแบบยาวเหยียดเนาะแต่วันนี้เรามาวันจันทร์แล้วก็เป็นช่วงที่หลังตรุษจีนพอดีหลังคนเพิ่งใช้เงิน
แน่นอืม เรามาวันจันทร์ อืม อืมชื่อร้านบอกไปหรือยังนะ
ยิ่งคุณ
ชาบูและปิ้งย่างก็คือมีทั้งสองแบบเลยไปเลยดีกว่า
สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับผม
นี่ไหนอธิบายบุฟเฟ่ที่หน่อยมันยังไง
ร้านพี่จะมีสองส่วนเนาะก็คือจะมีเตาย่างแล้วก็เตาต้ม เตาต้มเนี่ยมันจะมีสามน้ำซุป น้ำซุปจะมีน้ำดำน้ำใส น้ำใสก็คือแจ่วนั่นแหละแล้วก็ต้มยำ
ครับ
ต้มยำจะเป็นน้ำข้น ลูกค้าจะสามารถเลือกได้สองแบบเพราะมันเป็นหม้อหม้อหม้อฮาฟหม้อฮาฟแต่ถามว่าร้านพี่เด่นนะ
อ๋อมันเป็นหม้อฮาฟต้มยำไหม
ร้านพี่เด่นน้ำดำอ้าวถูกต้อง
คือผมอยากรู้ว่าในร้าน้เนี้ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคือมันรวมทุก
โอ
รวมหมดทุกอย่างจะรวมเครื่องดื่มรวมอะไรหมูเนื้อสั่งเต็มที่สั่งจนลูกค้ายอมอ่ะ
อย่างเลยปะ
แล้วถ้าผมกินไม่หมดอ่ะ
ปกติเรากินทั้งหมดเราไม่เคยปรับลูกค้านะเตาไหม้เปลี่ยนเตาฟรี
เตาไม้เปลี่ยนเตาฟรีอีก
ใช่ทุกอย่างเปลี่ยนฟรีหมด
แถมเตากลับบ้าน
อาจจะบ้านหรือคิดตังค์ที่เคาน์เตอร์ ได้เลย
มีเมนูอะไรบ้างฮะ
เดี๋ยวพี่จะเอาชุดเปิดกับอ่าน้ำซุปมาให้
อ๋ออันนี้คือพี่สั่งให้เลย
โอเคไหมอ่ะ อ่าใช่พี่สั่งให้เลยชุดเปิดมันมีเพื่อให้อะไรมีเพื่อให้รู้ว่าลูกค้าชอบกินอะไร
อ่
แค่นี้แหละ
อ๋อแล้ว
า
ถ้าลูกค้าชอบกินอะไรลูกค้าก็สั่งเฉพาะที่ลูกค้าชอบได้
โอ้ยมาแล้วโอ้โห
อุ้ยโห คุณพระ
อันไหนเป็นส่วนอะไรบ้าง
อันนี้คือเราอันนี้คือส่วนสะโพกตรงกลางนี่เป็นเนื้อไทย
อ่า
อืม
อันนี้คือเนื้อลาย
บ้างหมูบ้าง
หมูจะมีสามส่วน
โอ้โห
จะมีสันนอกสันนอกคือส่วนที่ไม่มีมันสันคอจะมีมันแซมตลอดอยู่ตรงอย่างนี้แล้วตรงกลางเป็นสามชั้นถ้าอยากได้บางกว่านี้หรือว่าหนากว่านี้ก็บอกได้เลย
โอเคครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ได้ครับเดี๋ยวเราลองชิมดูดีกว่าคือตอนแรกเปิดเปิดดูในเว็บอะไรเงี้ยคิดว่าแบบเล็กแต่คือมาของจริงคือใหญ่จริงๆ
ใหญ่จริงๆ เนาะ มาเดี๋ยวเรามากินปิ้งย่างก่อนระหว่างปิ้งย่างกับชาบูอยากรู้มากว่าคนชอบอะไรมากกว่า
แล้วแต่คนเลยอันนี้ส่วนตัวชอบปิ้งย่าง
เออนี่ก็ชอบปิ้งย่าง
เออเพราะมันอ้วนกว่า
เนาะ คือกระทะเขาทำมาเพื่อตอบโจทย์สายบุฟเฟ่ต์เลยนะแบบใส่เยอะ
นี่น้ำจิ้มมีห้าอย่างตักมาหมดเลยไม่รู้ชอบอะไรบ้างมีพอนสึน้ำจิ้มดั้งเดิมของเขาแล้วสุกี้อันนี้น่าจะเป็นคล้ายๆแจ่วเออแล้วก็ซีฟู้ด
ๆจิ้มแจ่ว อ่าอันนั้นซีฟู้ดเริ่มลงกันเดี๋ยวาบอล
ชิมดู ไป
เออร้านนี้กิน
ร้านนี้ต้องยืนกินคว้านี่รวมรวบอืม้
โอ เรานั่งกันได้ไหม
นั่งเหอะอ่ะลอง อืม เอาไหนบอกจะนั่ง เดี๋ยว อยากกินแล้วอ่ะ
แล้วเตาเตาที่นี่คือร้อนแบบเร็วมากเลยนะ
ใช่
คนดูหิวไหมครับ
แต่ผมหิวครับ
อ่า
<laughs> คนถ่ายหิวที่สุดครับ อืมเอามันก่อนเลยนะไม่รู้จะจิ้มมันไหนก่อนเลยอะ
อันนี้จะจิ้มสุกี้
จิ้มดั้งเดิมดีกว่า
อืม อืม
อร่อยมากเลยอะนี่ร้อยเก้าเก้าจริงปะโคตรดีอะลองดั้งเดิมอร่อยแบบมันเกิดมาคู่กัน
อร่อย อันนี้น้ำจิ้มดั้งเดิมนะครับ อ่า
ไม่ได้เวอร์อืมอร่อยจริง
นี่ไม่ได้เวอร์นะ ถ้าปกติสามชั้นบางที่อ่ะมันจะแบบมันเยอะเนาะแต่อันเนี้ยคือปริมาณเนื้อหมูกับมันอ่ะมันพอดี
อืม เข้ากันดีอืม
ลองแบบสันคอ
สันคออืม อืมทั้งถาดอ่ะพูดเลยเดี๋ยวเจอกัน
อันนี้ สันนอกนะฮะที่แบบ
สันนอก
ไม่มีมันจะดูว่ารสชาติเป็นไง นี่ไง
อืมชอบอ่ะ
ลองบ้าง อืมไม่เหนียวเลย
มันบางมากใช่แต่พูดถึงน้ำจิ้มเมื่อกี้ลองชิมทุกอันแล้วก่อนที่จะจิ้มจริงอ่ะ
อืมชอบอันไหน
ชอบดั้งเดิมที่สุดมันแบบนัวรสชาติแบบกลมกล่อมมากนี่คือกินไปกินไปนี่จะหมดแล้วนะที่เราลงมาตอนแรก
เออ
ไม่รู้สึกอิ่มอะไรเลยอ่ะ
นี่ทุกคนชิ้นนี้เกรียมเกรียมนิดๆนะฮะ
อืม
อืม
เดี๋ยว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 มึงทำอะไรลงไปเนี่ย
เราหน้ามืดตามมัวเมื่อกี้เราชอบสามชั้นมากตอนแรกคิดว่าจะกินแค่ชิ้นสองชิ้นแล้วเขาก็เปลี่ยนเตาให้ฟรี
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นกลืนน้ำลาย
มันดีมากเลยอะร้านเนี้ยทำไมเราไม่เคยมากินวะมาเชียงใหม่กี่สิบรอบไม่เคยไม่รู้จักร้านนี้ร้านนี้เปิดนานยังอะ
ใช่ใช่ไม่เคยกินเลยอ่ะ เขาบอกว่าสี่ห้าปีแล้วเมื่อกี้
เอออ่ะเดี๋ยวเราปล่อยให้มันย่างเกรียมๆแล้วกัน
ไม่พูดจริงนะ เราเจอกันตอนเกรียมครับ ได้แล
ในที่สุด้เราก็สิ่งที่รอคอยนะฮะหมูสามชั้นย่างเกรียมเกรียมกรอบกรอบ
ว
อืม
อือหือ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้
เหลือเนื้อเนื้อ
เออหมูอ่ะดีแล้วนะเนื้อยิ่งเป็นไฮไลท์ของที่นี่
อืม
แล้ว move on ไปที่เนื้อเลยดีกว่า นี่ลองเนื้อข้างนอกก่อน
อืม อุ้ย น่ากินนะกินดิบได้
อันเนี้ยมันเหมือนแบบเป็นเนื้อผัดเลยอะแล้วก็เขาบอกว่าเคล็ดลับที่ร้านอะให้เอาตัวซอสพอนสึอันเนี้ย
พอนสึราดลงไปเหรอ
ราดลงไปเลยใส่ไข่ลงไปได้บอล
อืม
อุ้ย เนื้อผัดไข่ทุกคน
กับซอสพอนสึนะฮะ ที่จริงกินได้แล้วนะ กินแบบไม่จิ้มอะไรเลย
ยี่เราใส่น้ำพอนสึเข้าไปนิดนึง เป็นไง
ความรักหน้าตาแบบนี้
ระหว่างเนื้อย่างกับแฟนเลือกอะไร
ก็ตอนนี้ก็เลือกเนื้อย่างครับ
ถ้าเกิดอิ่มแล้วอ่ะ
แล้วก็ที่รักมากินด้วยกันไหมจ๊ะ
นี่นะฮะ เนื้อย่าง อืม
เนื้อมันหอมมาก
อืม
จิ้มก็จะเข้มข้นมากขึ้น อืม
อืม ดี
ดีจริง
เราไปเราไปเนื้อใบพายมั่ง
ๆอืม อืมอันนี้จะมีความแบบเหนียวเหนียวนิดนึงมั้ยอืม
เออมีความเหนียวกรึบๆจริงๆแต่เราชอบหมูมากกว่านะมันแบบ
กินง่ายว่ะฮะ
เออมันกินง่ายกว่าเนื้อมันแบบว่าเดายากอะว่ามันจะดีหรือไม่ดี
อืมแต่เราเพิ่งกินไปส่วนเดียวไงเราให้โอกาสเขาก่อน
เออเดี๋ยวลองส่วนใบส่วนใบพายหน่อย คือคุณอย่า expect เนื้อแบบหัวละห้าร้อยเก้าสิบเก้านะอันนี้มันคืออย่าลืมว่าเรากินในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
ใช่
มาเราต่อกันที่เนื้อใบพายนะครับ
อืม ดีมาก
จริงเหรอ
อืม
ดีกว่าอันที่แล้วปะ
ดีว่ะกลิ่นเนื้อหอม
อืม
กลิ่นเนื้อหอมเคี้ยวง่ายกว่าบางกว่าแล้วก็เหมาะกับการย่างมากกว่าเพราะเมื่อกี้อันเนี้ยเขาเหมือนบอกว่าอาจจะเหมาะกับชาบู
อืม อืม
เนาะเราชอบรสจัดเราต้องกินจิ้มเพิ่ม
ลองซีฟู้ดหน่อยดิ
อร่อยเหมือนกัน
อืมจิ้มซีฟู้ดแล้วดีอ่ะมันเข้ากัน
อันนี้ป่ะลองอันนี้ป่ะ
จิ้มแจ่วไม่เอาเผ็ด เราไปกินชาบูกันไหมไปเดี๋ยวเราไปพาทัวร์ของข้างในชาบูบ้างเนี่ยว่ามีอะไรให้กินบ้าง
ด้วย
นะครับอ่ะโซนนี้เลยนี่มีหยกเอาไปกินคู่กับชาบูที่นี่เขาดีมากเลยนะเขาแรปมาให้หมดเลย
ใช่สะอาด
เอออันนี้เราก็ยังไม่ได้กินเลยไก่หมักบาร์บีคิวหมูหมักหม่าล่าหมูหมักพริกไทยดำหมูหมักเม็ดผักชีหมูหมักบาร์บีคิวโอ้โห
เออ มีหมดเลยเป็นทุกอย่างนี่โซนผักอยู่ข้างหลัง
นี่หมดเลย อ่าอันนี้ผักสำหรับผัก lover แต่ว่าไม่ใช่เราวันนี้
แต่อันนั้นก็น่ากินนะ
อันนี้เบคอนพันธุ์เข็มทองทุกคน
จัดไปจัดไปจัดไป
จัดไปจัดไปจริงๆแล้วผักที่เนี่ยเขาก็ไม่เล่นๆนะมีแบบบรอกโคลีด้วย
นี่เดี๋ยวขอชิมน้ำซุปก่อนได้ปะ
เราใส่เนื้อเลยเราใส่หมูกินหมูก่อน
อืมน้ำซุปเขาอร่อยนะ
เป็นไงน้ำซุปเป็นไง
น้ำซุปดำเป็น feel แบบเหมือนเขาใส่ปลาแห้งด้วยอ่ะ
อ่า
เอออร่อยจัดเลยอ่ะกินได้ยังอ่ะ
น่าจะได้แล้วนะ
เขาบอกว่าการที่ลอยคือมันสุกแล้ว
แล้วการที่ไฮอ่ะแปลว่าลอยเหมือนกันปะ
นี่
เดี๋ยว
ดีดีอีกแล้ว
อืมพอมันมาต้มมันรู้สึกว่ามันแบบ
ไม่สะใจเนาะใช่ไหม
มันเหนียวเหนียวอ่ะ ชอบย่างมันจะดีกว่าเพราะแบบมันมันเข้าไปในเนื้อหมูด้วยอ่ะ
อืม อืม เราเป็นสายคนอ้วนไง
ลองกินสามชั้นบ้างเมื่อกี้ใส่เข้าไปแล้ว อืมสามชั้นคือฟินหอมลองเนื้อบ้างดีกว่า
เอาก่อน เอาน้ำไหนน้ำดำ
อืมสำหรับคนที่ไม่ชอบกินมันอ่ะน่าจะ love อ่าอันนี้ส่วนที่ไม่มีมันนะฮะแบบ medium medium rare นิด อืม
จานแบบแอบเหนียวนิดนึง
เหนียวคือ
เหนียวเลย
มันไม่มีมันเลยอ่ะคนที่ไม่ชอบกินมันจะชอบ
อืม
นี้เนื้อใบพาย
ไป
อืม อืม
อร่อย
หอม
แต่มันก็ยังมีความเหนียวหน่อย
อืม
อืม
แล้วก็ก่อนที่เราจะกลับใช่ไหมแอบเหลือบตาไปเห็นอย่างหนึ่งข้าวโพดปิ้งเนย
ข้าวโพดคลุกเนย
เอ้ยข้าวโพดคลุกเนย
เออ
จ้ะไปดูกัน
เอาเอาเมนูนี้ love
ไปดูอัน นี่ข้าวโพดของเราเราต้องแบบว่าเป็น ดี ไอ วาย นะเอาเยอะไหมเอาเยอะไหม
อืม เอาเอาช้อนหนึ่งอ่ากำลังดี
แล้วก็เอาเนยเยอะปะ
เอาสูตรนัดเลยฮะ
ประมาณนี้
อ่า
นี่น้ำตาล
ผมพร้อมนะครับ
มันน่าจะจืดไปเดี๋ยวเติมน้ำตาลอีกนิดนึง
อืมสายหวานสายหวาน
ต่อไปน้ำแข็งใสทำเองได้ ดี ไอ วาย น้ำแข็งใสเขาเป็นแบบบิงซูอ่ะ
เออ
น้ำแข็งใสใสไหมอ่ะดูดิ
ใช่ใช่ เฮ้ยเฮ้ยเยอะไปมั้งสายหวานนะคนเนี้ย
ใส่หวานใส่หวาน นะ
เราจบด้วยของหวาน
ข้าวโพด by Chef Nut
ไหนชิมซิชิมซิ
มิชลินสามดาว
หวานมาก
หวานหนอเป็นหวานเลย
ผมพร้อมนะครับ
มันน่าจะจืดไปเดี๋ยวเติมน้ำตาลอีกนิดนึง
สายหวานสายหวาน
นี่เขาบอกว่าไอติมที่ขายดีที่สุดของร้าน
รู้สึกว่า ที่คนตักบ่อย ก็คือไอติม
อืม ละมุนหอมนมฮอกไกโด
อืม
อืม
ร้อยเก้าเก้ามีนมฮอกไกโดให้กินด้วย
ดี ดีแล้วก็น้ำแข็งใสที่เราทำเองนะครับสำหรับวันนี้ก็คือประทับใจกับร้านนี้มากๆนะ
อืม
จ่ายราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้กินแบบมีทุกอย่างตั้งแต่แบบหมูเนื้อของหวานชาบูหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทไม่จำกัดเวลาแต่ว่าสิ่งที่ประทับใจที่สุดก็คือตัวหมูปิ้งย่าง
อืม ข้าวโพดไอติม อืม
เนาะสำหรับเนื้อเนี่ยส่วนตัวคิดว่ามันแบบไม่สู้หมูถามว่าโอเคไหมก็รับได้แต่ว่า
อืม โอเครับได้ในราคานั้นใช่
หมูคือดีกว่าที่ชอบ
อืม
นะฮะโอเคใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กดสั่นกระดิ่งให้เราด้วยนะครับแล้วก็ร้านนี้เราบอกยังอยู่ไหนนะ
ยังไม่ได้บอก
เดี๋ยวไปอ่านได้ในแคปชั่นนะฮะชื่อร้านว่ายิ่งคุณชาบูหมูกระทะบุฟเฟ่นะครับเจอกัน
อืม อืม ชาบูปิ้งย่างใช้คำว่าปิ้ง
ก็ปิ้งย่างชาบูสลับกันได้
เมื่อกี้มึงพูดหมูกระทะ
ชาบูปิ้งย่างหมูกระทะบุฟเฟ่ร้อยเก้าสิบเก้า
ตามนั้น
ใช่